คุยท้ายข่าว คุยท้ายข่าว พบกับผู้จัดอารมณ์ดี สไตล์กันเอง คู่หู คู่หา พาคุณพบกับเรื่องเฉียดตายท้ายข่าว เรื่องราวคนสู้ชีวิต ทุกชาวบ้าน และช่วงทะแนะเจาะแจ๊ะทนาย คุยสนุกแบบสบายท้ายข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.สวทน่าน 94.75 Radio Modern Wave
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคุยท้ายข่าวค่ะ
คุยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 16:30 น.ถึง 17 น.
วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันวิจิตราโกศรีค่ะ
ผมกัมปนาทพอจิตครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณกัปนาถ
มาอยู่ ครับ
ค่ำคืนที่ผ่านมาสนุกสนานไหมคะ
เสียงแหบไปนิดนึงนะครับ
เสียงแหบใช่ไหมคะใช้เสียงมากหรือเปล่า
ไม่ได้ร้องเพลงครับ
<laughs> อดหลับอดนอนใช่ไหมล่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานวัน
ครับ
ครบรอบ38 ปีของสวทน่านของเรานะคะ
ครับ มาร่วมกันเยอะเลยทีเดียวนะครับนำของที่ระลึกต่างๆนำมามอบให้กับพวกเราเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ 200 กว่าคนค่ะคุณกัมปนาท
200กว่าคน
ค่ะ
ครับ
ก็ต้อนรับขับสู้ อาจจะขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบขออภัยกันด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
เนื่องจากกำลังเจ้าหน้าที่ของเราก็ไม่ค่อยจะมีมากสักเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะเพื่องานของเราและก็ต้อง
ครับ
ดีอกดีใจเหมือนกันว่าแต่ละท่านที่มาในงานนี้นะคะก็สอบถามว่าเป็นยังไงกันบ้างคนที่ไม่ได้มา
ครับ ครับครับ
ก็บอกว่าเป็นงานที่สนุกสนานงานค่ำคืนที่ผ่านมาเขาเรียกกันว่าปลอดเหล้าเบียร์ด้วยนะคะเมื่อเช้ารายการของคุณกัมปนาทมีคนโทรศัพท์เข้ามานี่คะ
ครับ ครับช่วงรายการ รู้รักสิ่งแวดล้อม
รู้รักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ
เข้ามาร่วมงานของเรา
ลุงยา
ลุงยา
นั่นเอง นะครับ
นะคะ
มาแสดงประกอบเพลงขอป่านั่นคืนด้วยนะครับที่คุณป้าพนีแล้วก็มี
เด็ก
น้องๆหลานๆมาน่ารักทีเดียว
เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะที่มาร่วมกิจกรรมตรงนี้
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่สนุกสนานทีเดียวนะครับเมื่อวาน
ค่ะ เป็นทั้งตากล้องใช่ไหมคะเป็นทั้งพนักงานต้อนรับ
ครับ
หลายอย่างพร้อมเสร็จสรรพ
เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่
ฝ่ายเทคนิคของเราก็
ทุกๆท่านนี่ทำงานกัน
พยายามที่บอกว่าทำให้ดีที่สุด
ครับ
เพื่อคนจังหวัดน่าน38
<laughs>
ปีสำหรับสวทน่านของเรา
ครับ
การทำงานตรงนั้นนะคะเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานนี้
ในช่วงเช้าด้วย
ที่เรามีการจัดรายการพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับก็มีหลายสายเลยทีเดียวโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันมาแนะนำติชมรายการนะครับมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับต้องการให้สถานีของเราพัฒนาไปในรูปแบบใดเนี่ยก็โทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วชื่นชมชื่นชอบรายการของสวทน่านของเรา
ครับ ครับ
บอกว่าอยากจะให้เพิ่มรายการขึ้นมาเพิ่มหมายถึงว่าเพิ่มเวลาของรายการ
ครับ
อย่างเช่นรายการของดิฉันเองบอกเพิ่มรายการได้ไหม
ครับ
ถ้าเพิ่มรายการนี่ก็กลัวท่านผู้ฟังจะเบื่อ
ซึ่ง
<laughs> จะเบื่อเสียก่อนนะคะ
<laughs> เพราะว่าท่านผู้ฟังก็ชื่นชอบผลงานเพลง
เอาเป็นว่า 9 นาฬิกาถึง 10นาฬิกาฟังแค่1ชั่วโมงก็พอค่ะ
ครับ
เราจะได้เจอกันนานๆนะคะ
<laughs>
ถ้าใช้เวลานานๆเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะเบื่อ หน้าเก่าๆเดิมๆนะคะ
แต่ถือว่าเพลงลูกกรุงเป็นเพลงที่อมตะนะครับหลายๆท่านยังคงชื่นชอบอยู่และขณะนี้หาฟังได้ยากด้วยซึ่งก็มีให้ฟังกันในรายการเพลงรักจากสวทนั่นเอง
ค่ะ
9 นาฬิกานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็มีข้อเสนอแนะเราก็ยินดีที่จะปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณสายโทรศัพท์เมื่อวานนี้เราสองคนดำเนินรายการ
ครับ ครับ
มีอยู่ประมาณ50สายค่ะ
โอ้โห
50สายที่ดิฉันจดนะคะจดทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ก็ลิสต์ดูว่าแต่ละท่าน
ครับ
ได้มีการเสนอแนะอะไรกันบ้างก็จดไว้แล้วก็ทำเป็นบันทึกไว้
อืม ครับ
เพื่อที่เราจะได้มีการปรับปรุงพัฒนารายการของเราให้ดียิ่งขึ้น
ครับ
ในฐานะที่เราเป็น คนจังหวัดน่าน ผลิตรายการเพื่อคนจังหวัดน่านโดยเฉพาะค่ะ
ครับ
ค่ะคุณกรรมนาถค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในช่วงของคุยท้ายข่าว
อืม
ก็คือเรื่องของงานวันมรดกไทย
ครับ
และมรดกน่านงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการขยายผลปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอภิยตาธนกว้างนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านค่ะให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
ค่ะพูดถึงงานวันอนุรักษ์มรดกไทยมรดกน่าน
ครับ เอ๊ะงานจะมีขึ้นวันไหนนะครับ
ในวันที่2ถึง5เมษายนนี้ค่ะค่ะเป็นวันเสาร์ค่ะ
2 2ถึง 5
เป็นวันเสาร์
ครับ
ค่ะเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์อังคารนะคะ4วัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้คุณอภิยตาได้เล่าถึงความเป็นมาของการจัดงานวันนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะในวันที่2เมษายนของทุกๆปีนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ
ครับ
องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งทางจังหวัดน่านของเราก็จะมีการจัดงานเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเป็นประจำทุกปี
อ๋อ ครับ
แล้วก็วันที่5เมษายนของทุกๆปีนะคะเป็นวันคล้ายวันพิราลัยของพระเจ้าน่านนะคะคือ
ครับ ครับ อืม
พระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดชค่ะเป็นพระเจ้าน่านท่านเป็นองค์เดียวที่ได้เป็น
ครับครับ
ชั้นยศถึงชั้นพระเจ้านะคะซึ่งมีองค์เดียวในภาคเหนือนะคะเพราะว่าได้รับความไว้วางพระทัยนะคะจาก
ครับ
องค์พระบาทสมเด็จรัชกาลที่5นะคะ
ครับ
ค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ เจ้าอยู่หัวใช่ค่ะแล้วก็ดังนั้นทางจังหวัดน่านก็เลยจัดเป็นวัน ทางรัฐบาลได้กำหนดวันที่2เมษายนเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยอยู่แล้วค่ะก็
ครับ ครับ
ค่ะ
จังหวัดน่านก็เลยจัดขึ้นมาเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ
ครับงานจัดขึ้นที่ไหนนะครับ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านค่ะแต่กิจกรรมจะมีหลายจุดนะคะในช่วงแรกของวันเช้าวันเสาร์
อ๋อ ครับ ครับครับ
ค่ะ
วันที่ 2นะครับครับ
ที่ 2 นะคะอยากจะเชิญชวนประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดน่านเรานะคะไปร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์57รูปนะคะเพราะว่าในปีนี้พระองค์ท่านจะอายุครบ
อืม ครับ
56 นะคะ
อ๋อครับครับครับ
ถ้าพูดภาษาเราๆนะคะเนาะอายุ
ครับครับ
ครบรอบ56ปี
และย่างเข้าปีที่57
ครับ
<coughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
จึงเป็น57รูปนะคะก็เชิญชวนประชาชนพี่น้องประชาชนไปร่วมทำบุญตักบาตรกันนะคะ
ครับ ที่บริเวณไหนครับอ๋อขวางเมือง
ที่ขวงเมืองน่าน ค่ะ
ค่ะ
น่าน
นอกจากการทำบุญตักบาตรเรามี กิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
กิจกรรมอื่นๆตอนสายมานะคะตอนสายตั้งแต่
ครับ
9 โมงนี้จะเป็นจัดนิทรรศการโครงการปิดทองหลังพระนะคะแล้วก็มีการเสวนาทางวิชาการด้วยนะคะ
อืม ครับ
อืม
ซึ่ง กิจกรรม 2-5 นี้นะคะเราได้ทำความร่วมมือกับทางโครงการปิดทองหลังพระ
ครับ
ในการที่จะมาขยายผลแล้วก็นำเอาความรู้ทั้งหลายที่ทางปิดทองหลังพระนะคะสำนักงานปิดทองหลังพระเขาได้ไปดำเนินการร่วมกับประชาชนเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตเป็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
ครับ
อืม
โดยนำเอาแนวคิดตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
งานมีกันตั้งแต่เริ่มกันตั้งแต่กี่โมงครับ
วันที่ 2ถึง 5
ค่ะตั้งแต่วันที่2ตั้งแต่เวลา
2
7 โมงเช้า
7โมง
ตักบาตร
อืม
เช้า
นะคะแล้วก็ในทุกๆวันคืองานจะมีทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ครับ